ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อจานี้ไปโปรดรับฟังเรื่องราวในพระมหาติปทานนสูตรซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก มาทันจบจะหยุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นเป็นธาตุสี่ธาตุสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสสนามาหาปฏติปทานาสูตรความจริงมหาปฏติปฐานนี่แบ่งออกเป็นสี่แบบคือกายานุปัสสนาหนึ่งเวทนานุปัสสนาหนึ่งจิตนานุปัสสนาหนึ่ง ทำมานุปัสสนาหนึ่งแต่ความแต่วความจริงก็น่าจะบอกท่านหลายว่าอะไรมันเป็นอะไรแ,แล้วแล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่าไม่ได้บอกกันทั้งนี้เพราออะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสำคัญเกรงว่าจะจัดการให้ไม่ทัน เป็นอนุว่าตั้งแต่หนึ่งอนนาปานบับกุณดีอิริยาบทคุดีสัมปัญญาคุดีแล้วก็มาอะไรล่ะมาปฏิกูลับคุดีท่าสีกุดีนวสีกุดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปัสนามหาปฏิปทาน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกายก็เปน็นอันว่ารู้กันว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปไปฟังอีกทีหนึ่งเมื่อจบกายานุปัสสนามหาปฏิปทานก็จะสรุปในข้อน,นี้ว่าเราควรจะรวบรวบร,รัตในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นี่การปฏิบัติในกรรมฐานเพราะาารว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาท4จรณะสิและก็บารมี10รักษากำลังใจทั้งหมดในไว้ให้ครบถ้วนการทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ ใจะใช้คำภาวานาหรือว่าพิจารณาในมหาปติประานนสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจเมื่อพิจารณาตอนต้นเป็นสมถะสรมทรงอยู่พิจารณาตอนปลายก็เป็นวิปัสนาญาณถ้าฉลาดในการพิจารณาก็ใช้เพียงมหาปติประานหมดใดหมดหนึ่งท่านก็เป็นพระอระหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นประโสดาสีธาคานาคารันไม่ได้ท่านก็เรียกยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมร์ก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ถึงกระไรก็ดีขบันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายโดยทุนนา เรื่องจรณะสิบห้าบรมีสิบมีความสำคัญมากจงอย่าทิ้งถ้าเกิดได้การท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิทธิบาทสีปราการเขาควบคุมจิตก็จะมีกำลังสามารถจะส่งความดีทั้งหลายเหล่านั้นไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะสิบห้าบรมีสิบถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน คำว่าบรรลุมรคลมันเป็นของยากดีไม่ดีมรผลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพราะจิตมันหยาบฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะและญาติโยมพุทธบริษัทอยาทิ้งความดีส่วนนั้นเอาเป็นแดงกันนรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายภูมิสำหรับธาตสีนี้ตามธรรมบาลีท่านว่ายอย่างนี้พุณธะจับรังพิกเวพิกขุดังนี้เป็นต้นความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก พิสุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี่แลโดยความเป็นธาตุว่าอาทิวัสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมมาดูก่อนพิสุนั้นหลายแม่ชั้นใดเหมือนกับ คนฆ่าโคเออวลูกมือเขาบอกคนบู่าโคผู้ฉลาดฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสีแพร่งดูก่อนพิสุุทั้งหลายฉันนั่นแลพิสุย่อมพิจารณา ย่อมพิจรารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แหละโดยความเป็นธาตุว่าสิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คือในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาทิ้งกายในกายเป็นไปภายในบ้าง พ right right ิจารณาให้กายในกายเป็นใปบรรนภายนอกบ้างพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเรื่องความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเก่เธอนั้นเพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพื่อนแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุ์ทั้งหลายพิสุจย่อมพิจารณาทิ้กายในกายเนืองเนือง,อง,อง,องดังนี้แหละ นี่ว่าการเรื่องตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินศีบรมศาสสาสันดาสมาสมุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> <c oughs> เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันที่ไอ้คนบางหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนะเป็นเรื่องของผมแต่ผูด้เดียว ดีม่นดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไปใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยผมไม่หนักใจแต่ถ้าเมื่อไรผมรู้มีความรู้สึกตัว,วผมเป็นพระพุทธเจ้าเวลานั้นผมก็มีโอกาสมีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าฉะนั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใดๆจึงเอาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดามาทงว่าไว้ก่อนเอาไปเรื่องขึ้นนานี้ตามใจความพระบาลีข้อน,นี้ในท่าศสีก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจรารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเรื่องธาตุนี้จะเรียงเหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นี่ตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบคุคคลผู้ฆ่าโคเมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งออกเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังให้กระดูกไว้ส่วนหนึ่งเอาลำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ธาดไฟ ธาดน้ํำนี่เขาเจอวางไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋หนอโคโตัวนี้ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขาม,มีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสงาา่าผ่าเผย แล้วเวลานี้ถูแแล่แบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็ดูไว้้วทางหนึ่งเอาหนังไว้หนังไ้ทางหนึ่งเอาเนื้อไ้ทางหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไ้ทางหนึ่งมองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความสโสโครกและก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัวมันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรกมันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียวต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแลบไปไว้เป็นส่วนๆน,นี่เราหาความสวยสดงดงามความในความเป็นโคของเธอไม่ได้เลยไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารักเพ่งกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโยคาวายจองหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ในเรื่องธาตุสีนี้ไม่ใช่ไปน,นั่งภาวนาก่อนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟฮะจะเอากรบาปัวีธาตุเตโชธาตุาวาโชธาตุอาโปธาตุยานนี้ไม่เป็นเรื่องก็มาฐานกองนี้เป็นด้านสมถะภาวนาในกรอนการพิจารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชือดแล้วความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบเป็นร่างกายเป็นเรือร่างขึ้นมาเนื้อแท้จริงๆของมันก็คือธาตุสี่เือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวันก่อนท่านพูดถึงอาการสามสิบสองแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วน เรครานี้ไม่อย่างนั้นเอามารวมตัวกันส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังก็ดีเนื้อก็ดีกระด,กดูกคนดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุบินความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระอาขอโทษปัสสาวะเป็นต้น ปัสสาวะและน้ำไหลเป็นต้นทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุน้ำอาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟขณะใดที่ธาตุทั้งสีน่นี้ยังมีความสามคัคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใดก็ชื่อว่าธาตุนี้ ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติคําว่าทรงสภาพคงจะเป็นปกติก็สแสดงว่ามันมีการเปล่งปลัง่งมีผิวพรรณวันนะผุดผ่องน่าดูน่าชมน่ารักน่าปรรถนาน่าชอบใจแต่ว่าธาตุทั้งสีน่นี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติว่าถ้าธาตุไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อยธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำอันตรายสิ่งกันแล้กันธาตุไฟมีความอบอุ่นเพเพื่อให้ธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกันถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำก็ละลายธาตุดิน ทำอันตรายกับธาตุดินทําร่างกายที่เป็นส่วนของธาตุดินให้มีกําลังย่อหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรคท่านี้สมมติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ําขาดไปร่างกายก็สูบซีดหมดกําลังเหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ําไปมากๆหมอให้น้าเกลือเป็นการช่วยทานน้ํา ก็จะภูมิพอมีกำลังขึ้นนี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไปมันก็ผอมแง่แก่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผีก็ไม่มีอะไรจะดูดีเป็นนั้นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่ประบอกว่ารประกอบไม่ไธาตุสี นี่การพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรานี่ผมขอพูดย่อเ <c oughs> พราะตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกายทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก็กายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ตอนนี้เป็นมิปัสนาญาณเราก็าท่าสี่คือร่างกายเข้ามาเป็นบัตฐาน <c oughs> ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาได้ด้วยท่าสี่ ธาตุสี่นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันรวมตัวกันในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสดงดงามมีกำลังวางชาดี <c oughs> อันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุดความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มเหมือนกับน้ําที่เขาใส่ไว้เต็มถังมองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจนี่ว่ากระแสน้ําที่ไหลเข้ามาขัางอยู่ในอ่างที่เขากากไว้อ่างเมื่อเต็มมีน้ําเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจเห็นความผ่องใสของน้ํา ตอนนี้สำหรับน้ําที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ําเก่าน้ําที่หลังให้ไหลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยั้งไม่ให้ไหลกลับมาใหม่ลอยให้น้ำในอ่างนั้นสงอยู่แต่ภาคทรงอยู่ตามอัตาภาพของมันเองตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบนอากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็ยังน้อยลงไปทุกทีทุกทีน้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาแทนที่จะมีาบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกันก็นกเหมือนกับร่างกายของบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาถึงมันก็จะพบกับความสุดโทมร่างกายก็จะห่อใจเหี่ยว จะสูบจะซีดไปทีละน้อยละน้อยตอนนี้ก็น่าจะนึกของเรื่อง,ของเขาบริวัตาเทระได้เห็นว่ายาคุณยายของท่านเยาวสาวที่มีอายุทึงร้อยยี่สิบปีมีผมหงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกงนี่แหละสภาพของธาตนน้ำา่าุดินธาตุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ในที่สุดคําที่เราวดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏมันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้งปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จืดทุกตานี่เป็นอันว่าไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่งงางนั้นเพราะอะไรเพราะความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่านิจังมันคลายเข้ามาอนิจจังนี้เป็นวิปาาัสสนาญาณเนื้อธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดารอเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทํางานบ้างเราว่างจะก,กินกายงานบ้างท่านทัน้นหลายมีความรู้สึกเหมอนอเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยงนี่เป็นกฎธรรมดาของมันแล้วมันก็เยสุดสโทมโดยตามปกติไม่เคลื่อนกับไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏมันก็จะาตายในที่สุดยังเรียกกันว่า,น,า,านัตตานีตาีิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอาร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักตะวัเหิน มันเป็นที่อาศัยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็น,นเพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเราเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายแล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพระชินสีบรมาศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าถึตงตอย่างนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปใน่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ทนุทนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกันค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้เพราะธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีกถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลกคนที่เป็นหมอมีความฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตายแล้วก็นอกจากนั้นพ่อเขาหมอแม่เขงหมอญาติเขาหมอปู่ยา่าตาย,ยายญาติพี่น้องเขาหมอไม่มีใครตาย เพราะหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรคแต่ถ้าว่าจะว่าแต่ญาติของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุดอาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก ของร่างกายวัตถุสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกันองค์สมเด็จพระพระุทธกานกล่าวว่าจงถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาคือการเกิดขึ้นและว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี้เป็นธรรมดาการที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็สแสดงว่าจิตของเราไม่ขค่ไาปายึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายฉันได้แล้วเราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเมื่อม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันจะแก่ความเดือดร้อนเม,มื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายแปรกขึ้นเราก็ทราบชัดว่า,าการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความสะดุ้งเะเทองของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตายเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่ไม่ชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใช้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไปมันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไปหรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่องค์สมเด็จพระพุททรงท่านบรมศาสนาสอนไมยึดถือก็เรียกว่าให้ใช้สกาญท,ทิิฐิ พิจารณาเป็นตัวตัดกินเลสกินเลสท,ทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสก,กายยทิธิพิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวเท่านั้นหรือบ้านบ้านเช่าที่อาศัยท้วคราวไม่ชาเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่ออกไม่ขอยอมกลับมาพบก,กับร,ร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีกคือเราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจในข้อที่สังโยชน์หนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฏฐิถ้ารมอย่างนี้ปรากฏขึ้น,สนแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจชาสชยได้ อาศัยที่เราคิดคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกแล้วก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันนบายภูมิแล้วก็ทำลายการมาฉันทะกับปฏิฆะคือความรักในเพศหรือความโกรธความจำบาดเสียป้องกันกา,การเกิดต่อไปทำกำลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายัางถือว่าพระนาคาม,มีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติฉะนั้นเมอองค์สมเด็จพระสงนทรสวัสดีโสภาสงเคราะห์เราแล้ว,ลวเราก็อย่าตามสมเด็จพระบริทีแก้วไปพณิพานเราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปฌานและรูปฌานเสียตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนและสัตว์ไม่เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะะนิพพานอารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดฉันทะกับราคะคือความใจพอใจในร่างกายอย่าให้มีเกิดขึ้นในจิตความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นอย่าให้มีขึ้นในจิตความติดยว่าโน่นเป็นของเรานี่เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกันอย่าให้มีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิชิวตัดอวิชาชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดทิศก,กายทิฐิทัานเองเมื่ออารมณ์จิตขรรบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกขตารมโดยนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอาราตผลธรรบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนวันนี้ก็พูดมาทั้งทาตุนบับคือทาตสี มองดูเวลาก็เห็นสมควรกับเวลาต่อที่นี้ไปข้าบรรดาเป็นพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจงใช้อริยาบทให้เป็นเวตามาธาสัยของท่านพิจารณาพระกรรมฐานในท่าสี่และในด้านวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วตามกระแสระสทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบพเทียแก้ว หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความถึงที่สุดของความทุกข์จะมีแก่ท่านต่อนนี้ไปขอทุกท่านจงปฏิบัติเพื่อกรรมฐานตามอิทิยาบทที่ต้องการจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี